ก็มีโอกาสแหมแล้วครับ มีโอกาสแหมแล้ว ก็มากับหมู่นะครับ <laughs> ทีมงานบูสโคปของเฮานะครับเนาะ ก็มาแก้ไขหลังคาบ้านหลังนึ่งครับ ในตั๋วจังหวัดน่านนี่นะครับ ก็มาแก้ไขก็เพราะว่ามันฮั่วลงไปตังลุ่มปู๊นน้ำนะครับ เวลาฝนตกเนาะ ก็แก้ไขก็ มันก็บ่ยากครับ มันก็บ่ยากครับ คือของเดิมเนี่ยครับ มันก็จะเป๋นประมาณนี้นะครับ เฮาก็มาแก้ไขคือเฮาเข้าร่องเนี่ยนะครับ ตัดเข้าร่องเนี่ยนะครับ น้ำมันเข้าไป ย้อนเข้าไปนะครับ อันนี้เฮาก็บ่ได้ว่าหื้อเปิ้นเนาะ บ่ได้ว่าหื้อช่างก่อน เฮาก็อาชีพเดียวกั๋นนะ เขาอาจจะมีเหตุผลหยังก็แล้วแต่ของเขานะครับ เฮามาแก้ไขก็แก้ไขกั๋นไปนะ อันนี้ก็มีเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ นะครับ วิธีตัดเข้ามุมจะแบบนี้นะครับ เฮาก็วัดก่อนครับ ขีดเส้นหื้อมันเต้าหลังสันนี่นะครับ เต้าหลัง แนวสันนี่นะครับ สันลอนนะครับ เฮาขีดได้แล้ว เฮาก็เอาดินสอเนี่ยมาร์กไว้ มาร์กไว้แล้วก็ตัดต๋ามนั้นนะครับ เวลาตัดก็ตัดขึ้นไปสองฝั่งนะครับ แล้วก็ง้างเลย ง้าง หักไปหักมา มันก็จะหักแบบนี้นะครับ ดึงไปดึงมาแบบนี้ มันก็หักแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป๋นเทคนิคอย่างนึ่งนะครับ นี่ หันก่อครับ ช่างบูสโคปของเฮาเนี่ยทำงานเป๋นทีมครับ ทีมเวิร์ก ทีมเวิร์ก นี่ หัวโต๊ะครับ <laughs> กับขาไว้ นี่ช่างอ้อน นี่ครับ นี่แบบนี้ครับ ก็เฮาก็มาร์กเนี่ย แล้วก็เฮาตัดได้สักอันก่อนนะครับ ก็เอาตั๋ว ขีดเสร็จเรียบร้อยก็หื้อช่างอ้อนเป๋นคนตัด ก็จ้วยกั๋นตัดหื้อมันเร็วหน่อย อันนี้ก็เหมือนกั๋นครับ ตัดหื้อสุดนั่นนะครับ เสร็จเรียบร้อยเฮาก็ยิงแหมกำ เฮาก็ยิงตะปูเกลียวเข้าไปแหม นี่ ศาลาเก่าหั้นก็ลงทุนขนาดไหนหั้นก็ นี่แหละทีมงานบูสโคปเฮา <laughs> นี่ก็ติด เป๋นกาวเทปดำเนี่ย มันจะมีกาวเทปตะกร้างนะครับ